ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FRANKPHAIBUL นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยได้เคยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่าหลังจากที่เราปลูกผมไปแล้ว สี่ เดือนเนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นอะไรยังไง มันจะปังปุริเย่วัตานาเบะไอโกะขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับก่อนที่จะไปอัปเดตเนี่ยก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นแบบเป็นภาพ before ก่อนที่เราจะไปปลูกผมว่ามัน ตะดึงประมาณนี้ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่า นี่คือผลลัพธ์ล่าสุด ตกที่ผมที่เราปลูกคือจะบอกว่ายาวแล้วแล้วก็ เนี่ยดูดิ เนี่ย เห็นปะอันนี้คือให้เห็นกันแบบใกล้ๆ close up กันเลยทีเดียว หน้าผากย่นมาก <laughs> นะฮะอันนี้ให้ดูเป็นพวกแบบลายผมเนี่ยลองดูพวกลายผมดูดูลายผมอะไรเงี้ยฮะ มันจะไม่โป๊ะแล้วก็มัน มันดีอ่ะ เนี่ยแล้วก็ดูดิ ก็คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมเริ่มขึ้นแล้วในในช่วงระยะเวลาเดือนที่สี่นะฮะ จากเดือนที่สามเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วพอหลังจากนี้ไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึงตลอดชีวิตเนี่ย ผมมันก็จะยาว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 ขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็น เป็นความรู้สึกที่มันฟิน ก็คงสงสัยว่าเอ่อทำไมถึงต้องเป็นเดือนที่สี่อะไรเงี้ย process ของการปลูกผมนะฮะช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะครับมันมันมันพบกับสภาวะหนึ่งขึ้นมานะก็คือสภาวะที่เขาเรียกว่า shock loss shock loss คือว่าผมที่เราปลูกมานั้นเนี่ยเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะหลุดออก ซึ่งการหลุดออกครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ reject ของร่างกาย ไม่ใช่เป็นการที่เราปลูกแล้วผมไม่ติดนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่ามันคือสภาวะปกติ คือจะบอกอย่างนี้ว่า อันนี้คือตามความเข้าใจของเรานะ คือเราจะบอกว่าผมที่ปลูกเข้าไปอ่ะผมที่เราหยิบมาปลูกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือมันปลูกเพื่อที่ว่าจะให้ไปเชื่อมกับเซลล์รากขนที่อยู่ภายในผิวหนัง พอเชื่อมมันติดปุ๊บ อย่างเงี้ยฮะ เชื่อมมันติดปุ๊บ ผมที่อยู่ตอนที่ปลูกเนี่ยก็คือเจริญเจริญเติบโตขึ้น แล้วก็ดึงเซลล์รากขนจริงๆของเราเนี่ยให้ออกมาให้ออกทะลุออกมาผิวหนัง แล้วก็ผมที่ปลูกก็คือจะก็คือจะผลัดออกไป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 เป็นผมจริงๆของเราที่จะขึ้นมาแทนที่ประมาณนี้นะฮะตามที่เราเข้าใจนะ คือจะบอกว่าดูดีตอนนี้คือผลลัพธ์คือแบบ ปังไม่ไหว ก็อาจจะมีแบบตรงที่บางๆมั่ง เพราะว่าก็ยังเป็น มันก็คือขึ้นแหละครับ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบ สั้นๆ ยังมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่ามันก็คือต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเข้าเดือนที่สี่เองหมอบอกว่าอันนี้คือยาวค่อนข้างไวนะ เพราะว่า คืออย่างที่บอกว่ามันต้องควบคู่กับการปฏิบัติตัวด้วยการทานยานู่นนี่นั่น นอนหลับพักผ่อนการเลือกทานอาหารนู่นนั่นคือทุกอย่างมันทุกอย่างมันสอดคล้องทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะ ไม่ใช่บอกไม่ใช่ว่า พอเราเสียเงินแสนไปปลูกผมแล้วเนี่ยเราจะ เหลอิเละเคขานู่นนี่นั่นมันก็เหมือนกับการที่เราเอาเงินเนี่ยไปไปปะไปไปทิ้งเล่นๆอะไรเงี้ยครับคือจะบอกว่าถ้าเทียบกับการปลูกผมเนี่ยถ้าเทียบกับเอ่อ plastic surgery อื่นๆเนี่ย เรารู้แหละว่าราคามันค่อนข้างสูงมากถ้าเอาดีๆเลยนะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบแปดหมื่นจนถึงแบบ หลักหมื่นปลายๆจนถึงหลักแสนสองแสนสามแสนไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งราคามันค่อนข้างสูงและถ้าเกิดยิ่งคนที่มีปัญหามากนั้นเนี่ยก็คือจะต้องใช้จำนวนกราฟในการปลูกผมมากพอสมควรเนี่ยก็คือจะเป็นการลงทุนที่ก็คือก้อนใหญ่เลยอะจะต้องเป็น ก็คือเป็นเงินก้อนใหญ่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือจะบอกว่าการปลูกผมเป็นการลงทุน ที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสำหรับเรานะเราแค่เป็นคนรู้สึกว่าถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยเราจะไม่มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตเลยแล้วเราจะต้องมีการพยายามแบบหาอะไรมาปกมาปิดนู่นนี่นั่นคืออาจจะต้องใส่หมวกหรือว่าอาจจะต้องใช้อายแชโดว์แถบดำๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนไม่ค่อย self เท่าไหร่ถ่ายรูปถ่ายรูปออกมาก็คืออาจจะต้อง retouch เยอะนิดนึง อะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ คลิปที่แล้วที่เราทำการลงไปเนี่ยก็มีคำถามเข้ามาถามเยอะมากๆในเรื่องของหลายๆหลายๆความสงสัยนี่นั่นเดี๋ยววันนี้ก็คือจะขอใช้โอกาสนี้นะครับในการมา ตอบ คำถามที่แบบที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับถามว่าเราทำคลินิกไหนเอ่อเราทำที่เกษาเราทำที่เกษาคลินิกนะครับอยู่ตรงพัฒนาการห้าสิบสามซึ่งเป็นคลินิกที่ดีมากๆคือจะบอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อเรามาให้เราไปทำนะเราเป็นคนหาคลินิกเองก็คือจริงๆมีใน list ประมาณแบบเยอะมากประมาณสิบคลินิกประมาณนี้ฮะแบบมีรีวิวไม่ดีอันนึงคือคัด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 เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันคือเงินแสนที่เราจะต้องเอาไปให้เขาอะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแล้วก็ คือจะบอกว่าส่วนตัวนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfectionist นิดนึงก็คือถ้าภาษาไทยก็คือเป๊ะอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยที่จะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับให้กับเราเพราะว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าเราจะเอาเงินแสนไปไปไปลงกับอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ไม่ secure หรือว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าอะไรเงี้ยฮะก็คือไม่อยากเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำการบ้านเยอะมากการดู research เยอะมากจนเจอคลินิกอันนี้เกษาคลินิกพัฒนาการห้าสิบสามก็เลย walk in เข้าไปเลยโอกาสที่ ปลูกแล้วจะไม่ติดมีไหมคืออันเนี้ยเป็นคำถามที่เราเคยไปถามคุณหมอมาแล้วครั้งเคยไปถามคุณหมอมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะปลูกด้วยซ้ำคือหมอบอกอย่างนี้นะฮะว่าโอกาสที่จะปลูกไม่ติดเนี่ยมีจะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมันน้อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ผมที่เอามาปลูกอ่ะก็คือผมเราคือไม่ได้ตัดจากวิกหรือว่าไม่ได้ตัดจากผมสังเคราะห์นู่นนี่นั่นมาปลูกคือเอาผมข้างหลังของเราเนี่ยย้ายเข้ามาปลูกข้างหน้าย้ายเข้ามาปลูกเข้ามาปลูกเข้ามาปลูกแล้วก็พลาสมาตัวที่ฉีดเข้าไปในการเร่งการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยก็คือเอ่อ สกัดมาจากเลือดของเราเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่แอนติบอดีในร่างกายเนี่ยจะ เอ่อจะ reject ของที่มาจากร่างกายเราเองถ้าพูดอย่างนี้จะเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีโอกาสน้อยมากแต่โอกาสมันมีไหมมันมีโอกาสจะขึ้นอยู่กับในหนึ่งช่วงอาทิตย์แรกที่เราทำการปลูกผมแล้วเราปฏิบัติตัวไม่ตรงตามที่คุณหมอแนะนำอย่างเช่นในเรื่องของห้ามออกกำลังกายหนักห้ามซาวน่าห้ามว่ายน้ำห้ามไปอยู่ในกลางแจ้งที่มีเหงื่อออก เอ่อทานยาสม่ำเสมอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราปฏิบัติตัวได้ตามนี้นะครับแล้วเรายังรักยังคงรักษากราฟได้แบบตามที่เราไปปลูกมานั้นเนี่ยมันไม่มีทางหลุดแน่นอนต่อให้มันจะ shock loss ไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายสุดแล้วมันก็จะ กลับขึ้นมา ตามที่เราปลูกแน่นอน แบบอ๋อบางคนเคยผ่าตัดหรือว่าเคยเป็นแผลแบบ whatever อะไรเงี้ยครับสามารถปลูกผมได้ไหมคืออันเนี้ยอยากแนะนำให้เข้าไปคุยกับคุณหมอเพราะว่าหมอเขาอาจจะรู้ดีที่สุดแต่คืออย่างแผลนั้นเนี่ยแผลบากบางคนเคยมีแผลผ่าตัดที่หัวหรือแบบเคยเดินชนนู่นนี่นั่นมามันก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบแผลตื้นแผลลึกแผลที่เกิดมีรอยรอยเย็บผ่าตัดนู่นนี่นั่นมาครับคุณหมอเขาก็จะมีเทคนิคในการปลูกอย่างเช่นแบบอ้างอาจจะปลูกขนาบขนาบข้างของรอยผ่าตัดมาเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันเกิดการแบบการบังขึ้นอะไรเงี้ยคือเขามีเทคนิคต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะแนะนำให้ไปคุยกับคุณหมอดีกว่านะครับแล้วก็ถามว่าเจ็บไหมใช่ไหมครับคือเจ็บไหมเนี่ยเนี่ย พูดอย่างนี้นะเอ่อถอนฟันถอนฟันคุดเจ็บกว่ามากเจ็บกว่ามากอันนี้คือมันจะเจ็บแค่การฉีดยาชาซึ่งแบบฉีดยาชามันก็คือไม่ใช่เป็นการเอาเข็มมาแทงลงไปตรงหัวอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นเครื่องคล้ายๆกับ เอ่อเป็นเข็มอันเล็กๆอ่ะแล้วก็จะเป็นเครื่องเหมือนเครื่องทำเลเซอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมันก็จะประมาณลงไปแล้วก็แบบตึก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 แล้วมันก็ขึ้นตึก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  อย่างเงี้ยตึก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  ตึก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 จนแบบรอบรอบศีรษะเลยแล้วก็มันก็ชาเลยคือมันมันเป็นความเจ็บที่มันแบบชิลมากมันทนได้แล้วพอหลังจากนั้นก็คือไม่รู้สึกอะไรอีกเลยถ้าเกิดใครสงสัยในเรื่องของการการกรรมวิธีในการปลูกผมเนี่ยอยากให้แนะนำกลับไปดูในคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าเราลงไว้อย่างละเอียดมากละเอียดแบบละเอียดมากจริงๆก็คิดว่าน่าจะ cover พอสมควรวันนี้ก็คือจริงๆจริงๆ point มันไม่มีอะไรเลยก็คือแค่อยากจะมาอัปเดตให้ดูว่าแบบปลูกไปสี่เดือนแล้วมันคือ ความแบบปังปุริเย่ขนาดไหนถ้าเกิดลองขึ้นรูป before ให้ดูเนี่ยก็คือจะรู้เลยว่าแบบเกิดใหม่เลยอะเหมือนวันนี้ ฝากไว้เท่านี้ละกันถ้าชอบกดไลค์ยังไงใช่กดช่วยกด subscribe ให้ช่องของ FRANKPHAIBUL ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆว่าเดือนที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึงหนึ่งปีนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันจะขนาดไหนแล้วมันจะคุ้มค่ากับการที่เราเอาเงินแสนไปลงไหมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ Have a great day ทุกคนสวัสดีครับ